สวัสดีค่ะ คุณครูต่อยกันธรรมนีคณะสิทธิพรสุทธามารายงานตัวในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับการเรียนภาคเรียนที่ 1 ผ่านไป แล้วภาคเรียนที่ 2 เราก็ต้องเรียนออนไลน์นะคะ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังแพร่ระบาดอยู่เนาะเราเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะลูกขาวันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรกันนะ เราจะมาเรียนเรื่อง การเกิดหมอกเมฆและฝนค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อม เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพเหล่านี้แล้ววิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์ว่าอากาศมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิเคราะห์เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วเรามาวิเคราะห์ร่วมกันค่ะ ภาพที่ 1 เราจะเห็นว่ามนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ ส่วนภาพที่ 2 พืชต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารค่ะ โดยสภาพทั่วไปนะคะ อากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆนะคะ เด็กๆ ดังนั้นมนุษย์ก็ต้องสนใจในการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศล่วงหน้าค่ะ เพื่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตนะคะ เช่นการรับฟังสภาพอากาศก่อนการเดินทางของนักบิน นักเดินเรือ หรือว่าแม้กระทั่งชาวประมงนะคะเด็กๆ หรือแม้กระทั่งจะเป็น ชาวสวน ชาวนา ชาวไร่ ก็ต้องรับฟังสภาพอากาศก่อนการลงมือทำการเกษตรค่ะ และที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็คือการตากผ้าค่ะ แล้วก็ต้องศึกษาสภาพอากาศของแต่ละวันว่าวันนี้ฝนตกไหม ตากผ้าจะแห้งไหม จริงไหมคะเด็กๆ นักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าเรื่องลมฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของเรามากเลย ดังนั้นเราควรจะศึกษาข้อมูลเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆ วันนี้เราเลยจะมาเรียนเรื่องเมฆหมอกและฝนค่ะ และวันนี้คุณครูมี จิตอาสานะคะ มีผู้ช่วยอาสาชื่อเจมส์นะคะ จะพาเราไปพบกับพี่ๆนะคะ ไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยาค่ะ และพร้อมกับการทดลองที่แสนสนุก พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ ไปค่ะ
พี่ อ้าวเจมมาแล้วเหรอ กว่าจะมาได้นะเรา นัดพี่ไว้ 10 โมงนี่ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วเพิ่งจะมา โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ก็วันนี้ฝนมันตกแรงมากเลยนี่ครับ ผมเลยต้องแวะหลบฝนกลางทาง เอาละเอาละพี่เข้าใจ ว่าแต่ผมสงสัยจังเลยครับพี่ ว่าเจ้าฝนเนี่ยมันตกลงมาจากฟ้าได้ยังไงกัน งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เจมส์ฟังเองว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พี่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องฝนเนี่ย เรามาเริ่มกันจากการเกิดเมฆดีกว่านะ เจมส์รู้หรือเปล่าว่าเมฆเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่รู้สิครับ เมฆก็เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศนะเจมส์ โดยเมื่อไอน้ำได้รับความร้อนก็จะลอยตัวสูงขึ้น และเมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นของอากาศที่อยู่เบื้องบน ก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ รวมกันอยู่เป็นกลุ่มบนท้องฟ้าน่ะ
เราเรียกอุณหภูมิณจุดที่ไอน้ำเกิดการควบแน่น กลายเป็นละอองน้ำว่า จุดน้ำค้างนะคะน้องๆ
แล้วเจมส์พอจะเดาได้หรือเปล่าว่าการรวมตัวกันมากๆของละอองน้ำในเมฆนั้นเนี่ยก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรได้ ขอผมคิดหน่อยนะครับ ผมว่าทำให้เกิดฝนตกครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์เพราะว่าฝนนั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำน่ะ และเมื่อหยดน้ำนี้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถลอยอยู่บนก้อนเมฆได้อีกต่อไป ก็จะตกลงสู่พื้นดินกลายเป็นฝนไงล่ะ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าเมฆกับฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอ แล้วหมอกล่ะครับพี่ การเกิดหมอกเนี่ยเหมือนกับการเกิดเมฆแล้วก็ฝนหรือเปล่าครับ การเกิดหมอกจะคล้ายกับการเกิดเมฆนะเจมส์เพราะว่าหมอกนั้นเนี่ยเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำจนกลายเป็นละอองน้ำเหมือนกัน หมอกจะต่างกับเมฆก็ตรงที่หมอกจะเป็นละอองน้ำที่กระจายอยู่ในระดับใกล้พื้นผิวโลกน่ะ ฟังคำอธิบายของพี่มาก็เยอะแล้ว เจมส์อยากจะเห็นการเกิดเมฆหมอกแล้วก็ฝนด้วยตาตัวเองดูบ้างไหมล่ะ อยากเห็นแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะเจมส์อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองก็คือบีเกอร์ใส่น้ำ น้ำแข็ง จาน แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์ อุปกรณ์แค่ 4 ชิ้นนี้เองเหรอครับ ที่เราจะนำมาสร้างทั้งเมฆหมอกแล้วก็ฝน พูดแบบนี้แสดงว่าเจมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ว่าอุปกรณ์พวกนี้จะสร้างเมฆหมอกและฝนได้จริงๆ ก็ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ครับพี่จะให้เชื่ออะไรง่ายๆโดยที่ยังไม่พิสูจน์ได้ยังไง <laughs> จริงด้วยสินะ ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปเริ่มลงมือทำการทดลองเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็ต้องนำบีเกอร์ที่มีน้ำไปตั้งไฟก่อน ต้องรอจนกว่าน้ำจะเดือดเลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องหรอกเจมส์แค่พอให้มีไอน้ำเกิดขึ้นก็ใช้ได้แล้วล่ะ ผมว่าผมเห็นไอน้ำแล้วล่ะครับพี่ แล้วทีนี้ต้องทำอะไรต่อหรอครับ พอเกิดไอน้ำแล้ว เราก็จะนำจานที่มีน้ำแข็งวางอยู่ด้านบน มาปิดบนบีเกอร์ เอาละ คราวนี้เจมส์ลองบอกพี่สิว่าเจมส์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตอนแรกพอเรานำบีเกอร์ไปตั้งไฟก็จะเกิดไอน้ำขึ้น จากนั้นพอเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาวางบนบีเกอร์ ก็จะทำให้เกิดหยดน้ำขึ้นใช่ไหมครับ เก่งมากเลยเจมส์เมื่อเราให้ความร้อนกับน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ และเมื่อเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาปิดบนบีเกอร์ แล้วไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นจากน้ำแข็ง ก็จะทำให้เกิดการควบแน่น จนกลายเป็นหยดน้ำนั่นเอง อย่างนี้ก็เปรียบเทียบได้กับการเกิดเมฆหมอกและฝนในธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับว่า เมฆหมอกและฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ด้วยความยินดีเลยเจมส์ถ้าคราวหน้ายังสงสัยอะไรอีกก็มาถามพี่ได้เลยนะ
แล้วเราจะมาสรุปกันนะคะ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจะระเหยกลายเป็นไอน้ำ เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้นจนไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่า จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ ลอยอยู่ในอากาศ ละอองน้ำนี้หากลอยอยู่เหนือพื้นดินจะเรียกว่าหมอกค่ะ แต่ถ้าหากลอยอยู่ในที่สูงจะเรียกว่าเมฆ และหากเมฆอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมก็จะตกลงมาเป็นฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในวันนี้ เรื่องเมฆหมอกและฝนค่ะ คงจะได้ความรู้กันมากเลยนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณครูให้คะแนนเต็มทุกคนเลยสำหรับการตั้งใจเรียนออนไลน์ของคุณครูวันนี้ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึก on hand ส่งมาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์นะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ บ๊ายบาย